ครับ สวยไหมครับ ถ้าเมืองไทยตกนี้ <laughs> ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมใจมากเลยนะเนี่ยผมเดินลุยหิมะมาเนี่ย วันนี้เดินเลยครับ มาเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูที่เมืองไทยได้ดูกัน เดี๋ยวผมจะ เดินไปเรื่อยๆครับเดินให้ดูไปเรื่อยๆตราบที่แบตเตอรี่ยังพอมีและ memory card น่าจะพอได้อยู่ ตกหนักครับวันนี้ตกหนักมากครับ โอ้ผมเอาไอ้นี่มาด้วย กีตาร์ เดี๋ยวนี้จะไปเล่นกีตาร์กลางหิมะซะหน่อย เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าคนถ่ายก็กระไรอยู่ แต่ดูแล้ว ไม่หล่อนะครับ <laughs> แต่เร้าใจ <laughs> นิดหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> อย่าว่ากันนะไม่หล่อ สวัสดีครับผม เพื่อนๆครับให้ดูวิวนะไม่ต้องดูผมเท่าไหร่หรอกผม <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาไป นี่นั่งทำมิวสิกสักหน่อยจะ เล่นดนตรีครับอยู่ในสายกลาง หิมะ <laughs> คงจะ feel น่าดูเหมือนกัน <laughs> แต่หนาวครับ เดี๋ยวยิ่งถึงตอนนี้ยิ่งตกแรงตกหนักเลย ถามว่าเป็นนี่เป็นไงครับไม่ เห็นรอยเท้าไหมครับ ตอนนี้นะครับ ความหนาของ หิมะน่าจะอยู่ประมาณ ต้นไม้ต้นนี้สวยจัง น่าจะอยู่ประมาณ30 เซนนะครับความหนาจากพื้น มุมข้างล่างก็สวยดี อันนี้แรม พอดีกับวันคริสต์มาสพอดีเลยต้นไม้ต้นนี้ ไปกันต่อครับ ยาวๆไป ถามว่าแถวนี้ผมไม่หลงเหรอโอ้พูดแบบหยาบๆป่าคลี่ <laughs> ลุยหมดแล้วแถวนี้ตำรวจเพื่อนกันหมดไม่ต้องกลัว โดนจับบ่อย <laughs> เดี๋ยวไปทางนี้ครับเลี้ยวซ้ายครับฮิดาริครับภาษาญี่ปุ่น ถ้าเลี้ยวขวาก็มิโอ้โหบ้านหลังนี้หิมะมันหนักเกินไป มันทลายลงมาจากหลังคาบ้าน ช่วงวันสองวันนะครับยังสวยอยู่ครับเพราะว่าหิมะมันจะยังไม่แข็ง พอเลยจากนี้สัก3 วันนะมันจะเป็นน้ำแข็งครับ นี่ครับบนหลังคาครับ หลังคาบ้านเนี่ยครับ ตอนนี้ยังนิ่มอยู่ครับ ผมจะลองเอาล่มเคลียร์ให้ดูว่ามันนิ่มยังไง <laughs> มันนิ่มนะครับเนี่ย โอเคเอาไป อันนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมไปบันทึกตอน นั่งเล่นกีตาร์สักหน่อย ขาวนะครับ มืดไปหมด <laughs> โอเคครับ